8 ริ้ว STORY สถานีเม้าท์มอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเชิญทุกท่านพบกับรายการบางคล้าสราญแลนด์ เสนอตอนวิสาหกิจชุมชนกลุ่มขนมแม่บุญมี วิสาหกิจชุมชนกลุ่มขนมแม่บุญมี เป็นที่รวมพลังผู้คนเข้ามารวมกลุ่มช่วยกันลงแรงทำขนมอร่อย มีสมาชิก ทั้งแม่บ้าน ผู้สูงวัย ผู้คนพิการ มาร่วมกันสร้างความภูมิใจว่าด้วยมือนี้แหละที่นำวัตถุดิบท้องถิ่น มีคุณภาพดี มานวดปั้นอบ ภายใต้การควบคุมทุกขั้นตอนการผลิตที่ผ่านทุกมาตรฐาน เพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ โดยมีที่มาจากชุมชนตลาดปากน้ำ ซึ่งมีชาวจีนมาตั้งรกรากอยู่เป็นจำนวนมาก และจากการได้เริ่มทำขนมอบมามากกว่า 30 ปี คุณป้าบุญมีศรีสุข ที่มีบิดาอพยพมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ ได้พัฒนาขนมเปี๊ยะที่ได้รับการถ่ายทอดจากสูตรดั้งเดิมของบรรพบุรุษ ซึ่งใช้ในการบริโภคภายในครอบครัวมีหลากหลายชนิด มาสู่ธุรกิจมีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับเมืองไทย ได้ขนมเปี๊ยะใหม่หลากชนิด ทั้งนี้มีการปรับปรุงคุณภาพมาอย่างต่อเนื่อง เน้นให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าเป็นสำคัญ ซึ่งได้รับการยอมรับโดยทั่วไปว่าเป็นขนมที่ดีมีคุณภาพ สะอาดอร่อยและถูกหลักอนามัย
เอาของใส่ไปเอาถาดที่เนี้ย
อันนี้สั่งทำเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่จ้ะ
อ๋อ
หอมพันเทียนนั่นน่ะ
อืมโหทำเป็นแบบอุตสาหกรรมเลย
เพราะป้าจะได้มีรายได้อะ
เสร็จแล้วพอออกมาตรงนี้ก็มาแพ็กเกจ
บรรจุ ใช่
บรรจุตรงนี้ เสร็จแล้ว
อันนี้ต้องใส่ซองอีกทีนึง อันนี้เปี๊ยะคุณหนู
ได้รับการรับรองจากหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เชลชวนชิม ทั้งในส่วนของผลิตภัณฑ์ และบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามเหมาะเป็นของฝากที่คุณมีคุณค่าในเทศกาลต่างๆ จนกลายเป็นที่เลื่องลือและขึ้นแท่นเป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่น โอท็อประดับ 5 ดาว แห่งจังหวัดฉะเชิงเทรา ทำให้ทุกผลิตภัณฑ์ของที่นี่ได้รับความนิยมจากลูกค้าอย่างล้นหลาม และในปัจจุบันยังได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย ทั้งรสชาติและรูปแบบของผลิตภัณฑ์นอกจากจะสะดุดตาสะดุดใจ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ขอขอบคุณในโอกาสดี ที่ได้นำผลิตภัณฑ์คุณภาพ ที่คนทำใส่ความตั้งใจลงไป แล้วคนชิมชื่นชมในความอร่อยทั้งในไทยและในต่างประเทศ